ซ้ำมีโอกาส ซ้ำมีผู้ มาแนะมาบอกให้ มันหายากเด้ คือพวกเจ้านั่นแหละ มีตั้งแต่รุ่นรอดตายมากจากว่า <laughs> ใกล้สิตายก็แม่นโดยเบิดอายุของมันเองก็ดีแต่ก็รอดตายในช่วงนั้นมาอีกซื่อว่าสิได้ยินได้ฟังซื่อว่าสิได้มีผู้แนะให้ มันหายากอยู่ได้แนวนี้ <coughs> นอกนั้นก็มีแต่หาขายของขลังให้พวกเจ้า อันนั้นขลังอันนี้ขึงไป อธิษฐานเอาจั่งซั้นจั่งซี้ไป พุทธาภิเษกพากันแล่นไปหาบูชาเอาหมากคูนพันใส่ฝ้ายใส่หยัง <laughs> ก้อนหินก็รอแค่แหล่เขาก็เอามาขายให้ ท่านก็เป็นบ้าไปนำกันแล้วบัดนี้ บ่ได้รู้จักความจริงจักอย่าง บ่จัก <coughs> ความอยาก แต่เขาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีก็ตั้งน่องแมวก็ยังดีเนาะ <laughs> งมงายขนาดนั้นเด้เพิ่นน่องแมวก็ดี <laughs> จังว่าซ้ามีโอกาสได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปฝึกไปหัดปฏิบัติเอา <coughs> อันนี้ อย่างที่ ได้บอกกล่าวมาก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าเฮามีโอกาสแล้วแม้นคนตาบอด แต่หูดีก็บรรลุธรรมได้ แม้นคนหูหนวกแต่ว่าตาดีแต่มาปฏิบัติจริงก็บรรลุธรรมได้ คนพิการแข้งขา สติปัญญาอิหยังมันก็ดีอยู่นี่ก็สามารถปฏิบัติบรรลุได้เบิดนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิมีศรัทธาปัญญาและความเพียรขนาดใดนั่นเอง ในดีก็มีเสีย ก็คือคนดีๆรูปร่าง ครบสมบูรณ์นั่นแหละ เวลาเฮ็ดชั่วเฮ็ดเลวเลวกว่าคนพิการนี่ บัดนี้เฮามาพูดถึงในเสียก็มีดีคือคนพิการนี่แหละ มันบ่ได้ไปอยากไปลักอยากไป กินเหล้าเมายาอยากไป ปล้นจี้ฆ่ากับไผได้เด้ เรียกว่านำความเสียนั่นพลิกมามันเป็นดี สำหรับคนพิการ <coughs> เว้นไว้เฉพาะพวกปัญญาอ่อนอันนี้อันนั้นเป็นเรื่องของกรรมตั้งหนึ่ง แต่ว่าปัญญาอ่อนนี่รู้เรื่องมั่งบ่รู้เรื่องมั่ง ก็คือว่านั่นแหละคือบ้าเนาะ <laughs> อาจจะฟุกตายจับพระได้หรือนึกถึงพุทโธได้หรืออิหยังอิหยังอันใดอันหนึ่งที่นึกไปในทางที่ดีไปสวรรค์ได้ แต่ว่าสิให้บรรลุมรรคผลบรรลุบ่ได้คนพวกนี้ กรรมส่งผลให้มันเป็นจังซั่น แต่ แม่นคนตาบอด หูดีอยู่ก็ได้ยินได้ฟังได้ แต่ว่าถ้าเทิงบอด เทิงหนวก มันก็ยากอยู่ล่ะแต่ขนาดคนดีๆแบบนี้อยู่นี่ก็แค่ยังยาก <laughs> ยากอยู่ นั่นถ้ามีโอกาส ได้รับคำแนะนำ หญิงใด ผู้หญิงทุกๆคนนั่นแหละ นำไปคิดพิจารณาสิให้นัยยะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าพวกเจ้าอยากออกจากการกักขัง คุก คุกหยัง คุกตัณหาเจ้าของเอง คุกราคะของเจ้าของเอง ซึ่งหลายๆคนในผู้หญิงนั่นน่ะตกอยู่ใต้อำนาจแห่งการถูกกดขี่ข่มเหง จากครอบครัวเอง ตามธรรมดาที่แรกต้นแรกเนี่ย เฮาอยู่นำพ่อนำแม่ บ่ทันได้ไปมีผัวมีเมียไผจั่งซี้ แม้กระทั่งว่า สมมุติว่าผู้เป็นน้องชายนี่ ไล่เลี่ยกันดำปีสองปี มันใหญ่มาทันแล้ว มันก็ยังรังแกข่มเหงเฮาได้ อันนี้ให้นัยยะสำหรับผู้หญิงที่เห็นโทษเห็นภัยในคุกอันนี้ คุกวัฏสงสารอันนี้ กำลังแรงกายของผู้หญิงบ่อาจสามารถที่ป้องกันตัวเองได้จากผู้ชายดอก นี่ให้คิดถึงมาถึงเพศภัยในการเกิด ในความเกิดเป็นผู้หญิง อันนี้หรือว่าไปในสถานที่ต่างๆ บางคนก็ถูกฆ่าข่มขืน นี่ให้น้อมเข้ามาหาทุกข์หาโทษหาภัยเด้อในการเกิด เอิ้นว่าสารพัดภัยในการเกิด แม้กระทั่งว่าแต่งการแต่งงานไปแล้ว โดยเฮาเข้าใจว่าเฮาสิเป็นผู้พ้นจากทุกข์แล้ว ทีนี้ก็ยังไปถูกกดขี่ข่มเหงในผัวในเมียกันเองนั่นแหละนะ จั่งว่ามันสิมีความคับแค้นใจอยู่ในหั้นนะ ผู้ใดนึกถึงความเป็นจริงตัวนี้ได้ก็นำมาพิจารณา พิจารณาชีวิตจริงของเจ้าของเอง ประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง เฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง เฮายังอยู่ใต้อำนาจของผู้ชายคือเก่านั่นแหละ แม้นโลกเขาสิว่าหญิงกับชายเสมอกันแล้ว แต่ว่ากำลังมันบ่เสมอดอก อันนั้นมันเป็นแค่ว่าคำกฎหมายหรือตั้งขึ้นมาซื่อๆ ตั้งขึ้นมาเพราะอันนั้นแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วกำลังมันสู้ผู้ชายบ่ล่ะ บ่สู้ แม้นแต่งงานกันไปแล้ว บางคนก็ได้ผัวขี้เหล้าเมายา รังแกตีและข่มเหง เนี่ย นำนัยยะอันนี้ออกมาเด้อ หมายถึงว่าแนวทางที่สิเฮ็ดให้เฮาเบื่อหน่ายนั่นแหละ คิดเบิ่งไปตามความเป็นจริง <coughs> มีความคับแค้นใจหลายอย่าง ผัวไปท่องไปเที่ยวไปหั้นไปนี่ ไปมีผู้อื่นมั่ง อิหยังหลายอย่าง สารพัดที่เฮาสิน้อมเข้ามาเพื่อให้เห็นความจริง ความจริงของคำว่าทุกข์นี่แหละ ความจริงของความคับแค้นใจ มีอีกนัยยะหนึ่งที่ให้ข้อคิดกับพวกผู้หญิง พวกผู้หญิง <coughs> แต่ผู้หญิงก็สามารถบรรลุได้คือกัน ก็ในเมื่อมันรู้ทางอยู่แล้วว่ามันก็สามารถบรรลุได้คือกัน เป็นหยังถ้าเฮาได้ยินได้ฟังแล้ว ทำศรัทธาให้มันเกิด ไปหาฝึกหัดศึกษากับผู้เพิ่นสอนกรรมฐานนี่แหละ ที่บ่เกี่ยวกับของขลัง ที่บ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนั่นนี่ให้ ส่วนมากมันสิมีแต่การไปถูกหลอก ไปหาหยังลงนะหน้าท้อง ผัวรักผัวหลง หาเอาเครือเขาหลง เนี่ย มันจะไปจั่งซั้นว่า คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเหล่านั้นสิอาจสามารถที่สิเฮ็ดให้ควบคุมผัวอยู่ในโอวาทเจ้าของ ล้วนแล้วแต่เป็นความงมงายไร้สาระทั้งนั้นเลย ลงนะหน้าท้อง ให้ผัวรักผัวหลงมันบ่แม่นเด้ หลงผัวเบิด เครือเขาหลงมันนี่ก็คือกัน ได้มาแล้วก็นำเอาเขานั่นแหละ ไผสิหลงวะ แต่ของได้เป็นผู้หลงเขา หลงผู้อื่นนั่นแหละ ในความเป็นจริงแล้ว สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม บ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นเลยสิมาเฮ็ดให้เมตตาเฮาบ่ อันนี้เป็นเมตตาเด้อ เมตตามหานิยมเด้อ ได้มาแล้วมันก็พอส่ำเก่าหั่นแหละ คิดถึงความเป็นจริงดู <coughs> เสียเงินเสียทองถิ่มไปกับสิ่งเหล่านี้ คือเฮาอยากให้ผัวอยู่ในโอวาท นี่ก็นัยยะหนึ่ง แล้วก็เลยแสวงหาในสิ่งที่เข้าใจผิด คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นสิปกป้องเจ้าของได้หนึ่ง แล้วก็สิเฮ็ดให้ผัวรักผัวหลง หรือมีให้คนอื่นมาเมตตาเจ้าของ โดยไปอาศัยวัตถุนิยมทั้งหลายที่เฮาเข้าใจผิดนั่นแหละ ที่จริงมันบ่อาจสามารถเฮ็ดได้จักอย่างดอก บ่เป็นความจริงเด้อ ของพวกนี้เด้อ แต่ว่าเขาเว้าให้มันคือซื่อๆ ผู้นั้นก็ซา ผู้นี้ก็ลือ ทำท่าว่าไปจั่งซั้นล่ะ บ่ได้ สิ่งเหล่านี้ นี่แหละคือว่าให้มองเห็นโทษ เห็นโทษของความเป็นสตรี เห็นโทษของความเป็นผู้อ่อนแอทางร่างกาย แม้นจิตใจก็อ่อนแอกว่ากันหลายเท่าอยู่แล้วล่ะ ให้มองเห็นโทษ ให้น้อมนำสิ่งเหล่านี้เนี่ย เฮาเป็นหยังเป็นตกอยู่ใต้อำนาจ ตกอยู่ใต้การถูกกดขี่ข่มเหง กำลังแรงกายก็บ่สู้ผู้ชายได้ แม้นเดินทางไปหม่องอื่น หากเกิดว่าเขาไปข่มขืนแล้วฆ่า จั่งซี้ก็บ่อาจสามารถใช้กำลังแรงเจ้าของสู้เขาได้เด้ ขนาดเด็กน้อย ผู้เขาแม่นอ่อนกว่าปี 2 ปีก็ยังสู้เขาบ่ได้ เฮาก็คิดเบิ่งตามความเป็นจริง สมัยสิเป็นเด็กน้อยอยู่นำพ่อนำแม่นั่นแหละ แต่สมมุติว่าได้น้องผู้ชายนี่ ขนาดมันน้อยๆ มันก็ยังแฮงกว่า ใจมันก็กล้ากว่า ก็ยังถูกรังแกเบียดเบียนมาเรื่อย บัดใหญ่ขึ้นมาเป็นสาวแล้วไปหั่นไปนี่ ก็ต้องได้ระวังตนระวังตัวเจ้าของเอง บ่เป็นอิสระหยังเลย ได้ผัวแล้วก็ยังมาตกอยู่ใต้อำนาจกำลังของพวกผู้ชายอีก บางคนก็กดขี่ข่มเหงเด้ บังคับรังแกเด้ กินเหล้าเมายาก็ตบตี เนี่ย น้อมเข้ามา บางคนก็เอาแต่ใจ แม่นบ่กินเหล้าก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้ายบัดนี้ จั่งว่าให้คติในการเตือนใจผู้หญิงทั้งหลาย ทุกๆ คนก็สามารถออกจากคุกแห่งวัฏสงสารอันนี้ได้ ออกจากความถูกกดขี่ข่มเหงรังแกอันนี้ได้คือกัน ตัดสินใจให้มันแน่วแน่เด็ดขาดโลด ถ้าเฮาบ่ตัดชาตินี้ ชาติใดมันสิไปเห็นอีก พุทธศาสนาบ่แม่นของเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เลยแหละ นี่คือว่าให้ข้อคิดกับพวกผู้หญิงที่มองเห็นภัย ภัยของความเกิดเป็นผู้หญิง ภัยของความอ่อนแอโดยธรรมชาติ ที่จริงก็กรรมนั่นแหละส่งมาก็ดี สิ่งที่ตัวเองเคยเฮ็ดไว้นั่นแหละ ผู้ชายก็เกิดเป็นผู้หญิงได้ ผู้หญิงก็เกิดเป็นผู้ชายได้ คือเรื่องของพระอานนท์จั่งซี้ เพิ่นก็เกิดเป็นผู้หญิง เป็นโสเภณีเจ็ดชาติ ไปเกิดเป็นกระเทยอีกอยู่เจ็ดชาติพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ ว่าสมัยที่เพิ่นมีอำนาจ เพิ่นก็รังแกข่มเหงผู้หญิง บัดนี้เจ้าของได้เกิดกลายมาเป็นผู้หญิงมั่ง ผู้หญิงเกิดกลายเป็นผู้ชายเอาคืนมั่งจั่งซี้ มีเยอะ มีทุกอย่างนั่นล่ะ หยังก็ดี นี่คือวงจรกรรมที่มันให้ผลซึ่งกันและกัน ล้วนแล้วแต่เจ้าของเฮ็ดเองทั้งเบิด ทีนี้ผู้หญิงทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังอยู่นี่แหละ ลองเอาประสบการณ์จริงๆ ของเจ้าของน้อมนำเข้ามาให้มันเห็นความจริงว่า เฮานี่ตกอยู่ใต้อำนาจการถูกกดขี่ข่มเหงจากผู้ชายทั้งเบิดนั่นแหละ บ่ได้ว่าตั้งแต่พี่น้อง บ่ได้ว่าแต่ผัว <coughs> จริงหรือบ่จริงก็ประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของเองนั่นแหละ บางทีมันคิดบ่ออกเลย มันคิดบ่ออก ถ้าได้ยินได้ฟังมาจั่งซี้ อาจสิคิดได้ก็ได้ โอ้ มันแม่นความเพิ่นนะ ถ้ามันแม่นความเพิ่นแล้วก็น้อมเข้ามา ให้มันเกิดความเบื่อหน่ายติ มันจั่งสิออกจากความถูกกดขี่ข่มเหงได้ ออกจากความคับแค้นใจได้ ถ้าบ่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวในชาตินี้ สิไปตัดสินใจยามใด ว่าจะให้ทุกคนแสวงหาทางพ้นทุกข์ <coughs> อันนี้คือว่าให้กำลังใจผู้หญิง แล้วก็ให้ข้อคิด บางทีผัวเกเรก็ไปหากินเหล้าเมายาไปเด้ นะ เจ้าของเลยกลายเป็นเละเทะ เพราะว่าหยัง เละเทะ เพราะมีความหวังกับผัว มีความหวังกับผัว ผัวก็เป็นคนกินเหล้าเมายา หรือว่าไปหามีผู้ใหม่ เจ้าของก็เลยซ้ำร้าย ทำลายตัวเองเข้าไปโดยการกินเหล้าเมายา คบค้ามั่วตัวไปเบิด เนี่ย เป็นไปในทางต่ำเรื่อยๆ เรื่อยๆ และคิดตามความเป็นจริงโลด อิหยังก็ดี มันต้องมีแหละ ในช่วงจังหวะที่รังแกข่มเหงกันในครอบครัว ในภายในนั่นน่ะ ให้มองเห็นเพศภัย เพศภัยในความเป็นเพศแห่งหญิง เป็นเพศแห่งความอ่อนแอ จั่งใดก็บ่สู้ล่ะนา กฎหมายว่ามาซื่อๆ นั่นแหละ เอาฮอดผู้น้อยๆ กว่ามาลองเบิ่งดู แต่ผู้หญิงก็บ่ได้มีกำลังสู้ได้ดอกนะ นี่คือความเป็นจริง บ่ได้เอาอันกฎหมายซุมื้อนี้ว่ามีเสมอกัน มันบ่เสมอจักชาติล่ะ บ่มีทางเสมอได้ล่ะ นั่นแหละ อันนี้แค่คำเว้าอยากเอาชนะ มันบ่ชนะได้ดอก อันนี้คือว่าให้ทุกคนน้อมเข้ามาเห็นความจริง แล้วก็เฮาก็ ถ้าเฮายอมรับความจริงได้ ถ้าเฮายอมรับความจริงแล้ว มันก็หาทางออกจากทุกข์ หาทางออกจากคุก คุกที่ขังเจ้าของเองนั่นแหละ โดยความมีความหวังว่าบุคคลผู้นั้นสิปกป้องได้ สิมีความสุขกับบุคคลผู้นั้น บาดไปอยู่นำกันจริงๆ แล้วก็ มันสุขจริงบ่ล่ะ มันเป็นจริงบ่ล่ะ ให้มองเบิ่งตามความเป็นจริงว่า แม้นแต่ของสิมีปัญญาและความรู้ความสามารถเก่งกว่าก็ซ่าง แต่ว่าเขาใช้อำนาจทางกำลังแรงกายข่มเหงเอาก็ได้ นั่นแหละ ให้คิดเบิ่งถึงความคับแค้นใจของเจ้าของเอง นี่ให้นัยยะในการคิดหาทางออกจากทุกข์ของเจ้าของเอง สำหรับพวกผู้หญิง <coughs> จั่งว่า พระอรหันต์ผู้หญิงก็หลายอยู่เด้ล่ะ ในครั้งพุทธกาลก็ดี แม้ในครั้งสมัยปัจจุบันนี้เฮาก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ตายไปจากเบิดแล้วล่ะ <laughs> ผู้ยังก็ยังอยู่ นิดๆ หน่อยๆ พวกผู้หญิง <coughs> นะ จั่งว่านำสิ่งเหล่านี้เข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริงของเจ้าของเบิ่งเด้อ แม้นร่างกายก็อ่อนแอจั่งซี้ ขนาดที่แต่งงานกันไปแล้วกับผัว ขนาดว่าเฮายินยอมและยินดี อยู่กันไปอยู่กันไปก็ยังมีการข่มเหงรังแกกัน เกิดความคับแค้นใจ เกิดความขมขื่นใจ เฮ็ดอิหยังเขาบ่ได้ คับแค้นใจ จ่มด่าเขาก็บ่ได้ เขาสิตบปากเอาอีก จั่งซั้นแหละ แม่นว่าอย่าละติ แต่ถ้ากัดแข้วอึดอึดอยู่นั่นล่ะ เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ กำลังบ่สู้เขาเนาะ นี่ให้เห็นภัย อยากว่าให้เห็นภัยในการเกิด เกิดเป็นผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็สารพัดในเหตุผลต่างๆ นานาจะต้องเรียกว่าน้อมเข้าไปรับใช้ด้วยความขมขื่นใจก็มี คือจั่งลุกแต่เดิกๆ นึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กหลายอันหลายอย่างเนาะ บ่เบื่อบ่ พวกเจ้าบ่เบื่อติ คิดเข้ามาให้มันเกิดความเห็นความจริงในสิ่งที่เจ้าของเคยยึดติดยึดมั่น ในสิ่งที่เฮาบ่รู้ ในกลไกการทำงานของตัณหา ของอุปาทานนั่นแหละ ของความอยากของเจ้าของเองนั่นแหละ พ้นทุกข์อยู่บ่ ได้ผัวแล้ว ทุกข์เก่าๆ อีกเนาะ เห็นไหมจ๊ะ ละตี ทุกข์เก่าๆ อีกเด้เนาะ <laughs> ก็จั่งซั่นแหละ โรคก็มีหลายกว่าผู้ชายอีก โรคก็เลย ผู้หญิงก็ต้องมีประจำเดือนเนาะ นั่นอย่างหนึ่ง อันที่สองก็มีการอุ้มท้อง แม่นบ่ล่ะ มีความลำบากกว่ากันเด้ ถ้าว่ามะเร็งก็มีมะเร็งในมดลูกพร้อม นั่น เห็นเบิ่งดู มันมีเกินผู้ชายเด้ ผู้ชายบ่มีมดลูกเว้ย <laughs> ผู้หญิงก็มีมะเร็งในมดลูก <laughs> แถมซ้ำได้อุ้มท้องอาญาอาญาอีก กินอิหยังอิหยังก็ได้ คลำของแสลงต้องเว้น ของแสลง ย้านลูกในครรภ์มันเป็นนั่นนี่ก็ว่าไป มันบ่ธรรมดาเด้ ฮอดยามเป็นเมนก็เป็นบัดนี้ แม่นบ่ซั่น บ่เบื่อบ่หน่ายมันบ่ กำลังแรงกายเจ้าของบ่ได้สู้เขาเด้ จั่งว่าให้ข้อคิดในการนำเข้ามาพิจารณา หาทุกข์ที่เจ้าของมันมีอยู่ ถ้าเมื่อมันเห็นทุกข์แล้วก็หาผู้อยู่เบื้องหลังของทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์คือความอยากของเจ้าของเองนั่นแหละ แต่ว่าในความคับแค้นใจนั้น หาทางออกบ่ได้ จำเป็นต้องยอมรับ บ่อยากเป็นอิสระบ่ สิยอมรับมันเฮ็ดหยัง บ่แม่นเกิดมาใช้กรรมเด้ เกิดมาสร้างกรรมดี เกิดมาหนีวัฏฏะ แต่เห็นทางธรรมะได้แล้ว แก้ได้เบิด ธรรมะของพระพุทธเจ้าแก้ได้เบิดทุกอย่าง ในปัญหาของโลก ถ้าไม่ฝึกหัดศึกษาเบิ่งคักละเอียดมั่นคงดีแล้ว ปัญญาเห็นรู้รอบแล้ว แจ้งแล้ว จั่งซี้ ความเพียรพยายามของเฮาก็ฝึกหัดดัดตนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ มันก็เกิดความเบื่อหน่ายของมันเอง ในสุดท้ายแล้วก็สามารถบรรลุได้ บ่ว่าหญิงบ่ว่าชาย เพิ่นก็เลยว่าบ่มีสัตว์ บ่มีบุคคล บ่มีเพศ บ่มีหญิง บ่มีชาย บ่มีสัตว์ บ่มีบุคคล บ่มีเรา บ่มีเขา ถ้ามันถิ่มตัณหากับอุปาทานออกไปแล้ว ตัดดับเด็ดขาดแล้ว จั่งว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบรรลุได้เสมอกัน แต่ว่าความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกว่ากัน มันก็บ่สู้ผู้ชาย ผู้ชายมันเหลื่อมล้ำสูงกว่า ทั้งด้านกำลังแรงกาย ทั้งด้านความกล้า แล้วก็ท่องเที่ยวไปได้ทุกหนแห่ง ในป่าในดงจั่งซี้ แล้วบัดนี้พวกขนาดว่าผู้หญิงบัดนี้ มันบ่อาจสามารถสิท่องเที่ยวไปในดงในป่าได้แบบผู้ชายเด้ ความอันตรายของการเกิดเป็นหญิงมีเยอะแยะเลย คือความอ่อนแอโดยกำลังนั่นแหละ อันหนึ่งเนี่ย เป็นเพศเป็นภัย ถ้าเฮามองเห็นหนทางที่จะดับทุกข์ของเจ้าของได้แล้ว คือบ่เร่ง คือบ่เข่ง คือบ่เคี่ยวเอา วิธีปฏิบัติก็บ่ยากดอก ก็บอกให้ทุกคนน่ะภาวนาพุทโธไปก่อน พุทโธนี่เป็นคำคิด คิดไปซะก่อน พุทโธ พุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพื่อบ่ให้มันไปคิดเรื่องอื่นๆ ในความซังผู้นั้นเกลียดผู้นี้ ในความอยากได้อยากดี อิจฉาริษยา ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ บัดนี้เฮาเปลี่ยนคำคิดใหม่ คิดว่าพุทโธนี่แหละ ถ้าคิดพุทโธแล้ว มันบ่มีความเร่าร้อนกระวนกระวายอิหยังดอก พุทโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาแล้วมันสิพ้อพุทธะ พุทธังโตจริงดอกนา พุทธะก็เกิดเป็นผู้รู้ขึ้นมา พุทธังก็เกิดเอาแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง เลยเกิดกลายเป็นพึ่งตนพึ่งธรรมเลยบัดนี้ เอาธรรมะมาเป็นที่เดินตาม เมื่อเดินตามมรรคมีองค์แปดเป็นเบื้องต้นแล้ว สังฆะก็เป็นเจ้าของเองนั่นแหละ พึ่งพระพุทธ พึ่งพระธรรม พึ่งพระสงฆ์ ก็ที่ไหนได้ ก็คือว่าพึ่งแนวทางการปฏิบัติให้ตัวเองพ้นทุกข์นั่นเอง เลยว่าพึ่งตนพึ่งธรรม พึ่งตนพึ่งธรรม ถ้าผู้ใดเป็นคนที่พึ่งตนเองได้แล้ว ก็เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังก็เป็นเจ้าของเองนั่นแหละ บ่แม่นผู้อื่นเด้ อันนี้เพิ่นเป็นแค่ตัวอย่างที่เฮาเห็นโดยทั่วไป เป็นตัวอย่างฝึกหัด เป็นผู้สืบต่อมา ตอนนี้ผู้ใดอยู่โดยความบ่มี อยู่โดยความบ่หวาดบ่กลัว อยู่โดยความปราศจากความกลัวได้แล้ว มันเกิดจากกิเลสตัณหานั่นแหละ ความกลัวมันมาจากกิเลสตัณหานั่นแหละ แต่อยู่โดยปราศจากความกลัวได้แล้ว แล้วก็เป็นผู้บ่กลัวตาย มันก็สบายเท่านั้นแหละ บ่ได้ย้านตายหยังเลย คิดถึงมื้อใดก็ปล่อยๆ ไปแล้วเนี่ย <coughs> พยายามฝึกหัดเอา พุทโธไว้เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่าให้มันคิดออก ฟังธรรมะไปเรื่อย ภาวนาไปเรื่อย เวลาเมื่อประสบพบเจอแรงปะทะกระทบกันจริง ธรรมะที่เฮาฟังไว้นั่นแหละ มันสิแล่นเข้ามาเอง แล่นตัวของมันจื่อไว้แล้ว มันฟังมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้ว บทธรรมบทนั้นบทนี้สิเข้ามาเป็นเครื่องประกอบประดับสติ ให้เจ้าของหยุดยั้งได้ บ่ปรุงแต่งต่อไปในความเกลียด ในความชัง ในอิหยังก็แล้วแต่ <coughs> ฉะนั้นสองอย่างต้องอาศัยกัน คือการทำจิตให้สงบได้อย่างหนึ่ง คือเอิ้นว่าสมถะนั่นเอง เวลามีปัญหาเหตุการณ์ต่างๆ ก็ทำความวิปัสสนา ก็คือว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยมันได้ <coughs> เริ่มต้นแรกก็ภาวนาพุทโธไปก่อน สักวันหนึ่งมันก็เห็นเองแหละนะ พุทธะ แปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถึงใด เมื่อพุทธะแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิ แนวคำสอนทั้งเบิดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ก็เป็นพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมะก็คือหนทางที่เฮากำลังเดินไปในมรรคมีองค์แปด สังฆะก็คือเป็นผู้พ้นแล้วโดยโสดาบันเป็นต้น นั่น พุทธธรรมสงฆ์เลยเป็นหนึ่งเดียวกันนะ เป็นเจ้าของเองนั่นแหละ นั่นแหละจั่งว่าให้นัยยะอีกนัยยะหนึ่งสำหรับพวกผู้หญิง แล้วก็สำหรับพวกคนพิการ มันไปเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก มันบ่กล้าไปปล้นทางใดดอก มันบ่มีแข้งบ่มีขา บางคนก็พิการตา แต่ว่าหูดี คนตาบอดไปปล้น มันสิไปปล้นจั่งใด ก็ยังว่าในดีมีเสีย ในเสียมีดี ก็พลิกเข้ามาล่ะ หูมันยังมีอยู่ก็ฟังเอาล่ะธรรมะ แล้วก็พิจารณาตามเพิ่นล่ะ ปฏิบัติตามเพิ่นนั่นแหละ ยายบุญหูหนวก ลาวก็ยังสามารถปฏิบัติฮู้เห็นนั่นนี่ได้ ตาลาวก็ยังดีอยู่ แต่ว่าหูลาวหนวก ภาวนาไป ภาวนาไป ยังอาจสามารถที่จะอ่านหนังสือออกได้เสย บ่ธรรมดาเด้ คนอ่านหนังสือก็บ่ได้ อ่านหยังก็บ่ออก บ่ฮู้จัก ภาวนาไป ภาวนาไป เอาพุทโธอย่างเดียวเด้อ นั่น เฮาก็บอกเอาพุทโธอย่างเดียว จับลมหายใจ พุทโธไป พุทโธมา เอาไปเอามา อ่านหนังสือก็ออก มันยังมีแนวสอนทางในนั่นแหละ เมื่ออ่านหนังสือออกแล้ว ความจำก็ดี อิหยังก็ดี บางทีมีหูแปลกๆ กว่าคนธรรมดาด้วยซ้ำไป แต่ว่ามันมีผู้พิสูจน์ หรือว่ามีพยานยืนยันให้เฮาอยู่ อยู่ในนี่ก็เลย คือคนหูหนวก ก็ยังสามารถรู้เห็นนั่นนี่ได้ อ่านหนังสือออกได้ นี่แหละ ให้ทุกคนนะมั่นใจ คือยายบุญนี่แหละเป็นตัวอย่างนั่น หูหนวก แต่ว่าตาดี อ่านหนังสือบ่ออก แต่ว่าภาวนาแต่พุทโธตัวเดียวนั่นแหละ พุทโธไปพุทโธมาอ่านหนังสือก็ออก เอาไปมาสอนหมู่ก็ได้ <laughs> ก็จั่งซั่นแหล้ว <coughs> นั่นแหละ เรียนพุทโธคำเดียวมันจะจบเบิดโลกนั่นแหละ บ่หาแต่ไปเรียนอิหยังมากมาย แต่ถ้าเรียนทางพ้นทุกข์แล้ว คนอ่านหนังสือบ่ออกบ่ได้ ก็ยังสามารถเป็นผู้บรรลุธรรมได้นะ แล้วจั่งว่านำไปเป็นข้อคิดอันหนึ่งในการพิจารณาเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายของเจ้าของเอง เพื่อให้มันเห็นโทษของเจ้าของเอง ที่ความยึดมั่นถือมั่นของเจ้าของเอง <coughs> แล้วผู้หญิงนี่ โดยเพศก็อ่อนแออยู่แล้ว โดยความกล้าก็บ่สู้ผู้ชายอยู่แล้ว โดยการถูกรังแกต่างๆ ก็บ่อาจสามารถสิป้องกันตนได้อยู่แล้ว ก็คือว่าให้คิดถึงความเป็นจริง บ่กล้าเที่ยวไปกลางคืนผู้เดียว หรือว่ากลางเว็นก็ซ่าง ไปสถานที่ใดๆก็ตาม ในที่เปลี่ยวจั่งซี้ ย้านเด้ นั่น ย้านบ่ล่ะ ต้องระแวดระวังตัวเอง นั่น ย้านถูกฆ่า ถูกข่มขืน มีเบิดนั่นแหละ ที่เว้ามานี่คือว่าอยากให้ทุกคนน้อมนำเข้ามาเพื่อเห็นโทษในการเกิด ในความบ่เป็นอิสระ ถ้าได้ผัวได้ลูกแล้วก็บ่เป็นอิสระเด้บัดนี้ บางทีผัวไปหากินเหล้าเมายาอยู่พุ้นอยู่พี้ก็ได้นอนอยู่นำลูกล่ะ กายอยู่นำลูก แต่ว่าใจอยู่นำผัวจั่งซี้ โอ้ย คิดเบิ่งเอาเด้อ มันเป็นจั่งซั้นอีหลีแหละ คิด โอ้ย อยู่จั่งใดน้อ ไปจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้น้อเนี่ย แต่ว่าลาวบ่แม่นคนเจ้าชู้ดอก ก็ไปห่วงอีกอย่างว่าลาวย้านเขาตีเขาฆ่า ย้านรถลง ย้านตาย เนี่ย มันหลอกลวงเข้าไปขนาดนั้นแหละ คือมันเฮ็ดให้เฮาบ่เห็น บ่เห็นหยัง บ่เห็นทุกข์ บ่เห็นความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกๆคนน่ะ นำนัยยะนี้ออกไปจักนัยยะหนึ่ง เพื่อให้เกิดข้อคิดหลายๆอย่างในการที่สิเห็นความจริง ความจริงคำว่าทุกข์ที่พุทธเจ้าแสดงมา เพิ่นแสดงไว้แค่นัยยะเดียวซื่อเด้ พวกเฮาก็ไปหาเอาความจริงประสบการณ์ของเจ้าของเองนั่นแหละ <coughs> บางทีฝนตกฟ้าฮ้อง ลมเพียง ลมแหน่ ฝนแหน่ อยู่เถียงนาผู้เดียวจั่งซี้ คิดฮอดผู้นั้นผู้นี้มาเป็นหมู่เนาะ ย้านนั่นย้านนี่นะ ถ้ามีผู้นั้นผู้นี้อยู่นำก็พอเป็นที่อุ่นใจ เขาว่าเด้ นั่น มันหลายซ้อนหลายชั้น จั่งซั้นล่ะ <coughs> ก็ให้แต่ละคนแต่ละคนนี่ที่เป็นผู้หญิงล่ะ คิดเบิ่งโลด คิดตามความเป็นจริงที่เจ้าของเป็นนั่นแหละ เอาอันสิเฮ็ดหยังเฮ็ด